สวัสดีค่ะ วันนี้หมอแกล้วจะมาสรุปงานวิจัยเกี่ยวกับการครอบแก้วนะคะ paper นี้เขาพูดทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ประวัติความเป็นมาเนาะครอบแก้วมีกี่ชนิดทำอะไรได้บ้าง รักษาอะไรได้บ้างนะคะ แต่เราจะมาโฟกัสกลไกของการครอบแก้วในมุมมองของแพทย์แผนปัจจุบันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกันว่าครอบแก้วคืออะไรนะคะ ครอบแก้วก็คือเหมือนเอาแก้วกลมๆเนี่ยค่ะ เราจะจุดไฟเนาะแล้วก็ทำให้แก้วเป็นสุญญากาศค่ะ แก้วก็จะเกิดแรงดูดนะคะ แล้วก็วางลงไปที่ผิวหนัง หรือว่าวางลงไปที่บริเวณที่ปวดค่ะ แก้วก็จะดูดเนื้ออันนั้นขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ แล้วก็ดึงแก้วออกค่ะ นักกีฬาว่ายน้ำโอลิมปิกนะคะ ก็ยังทำครอบแก้วเลยค่ะ คนนี้ก็ทำด้วยค่ะ คนนี้ด้วยค่ะ ดาราฮอลลีวูดก็ทำด้วยนะคะ จัสตินบีเบอร์ก็ทำค่ะ ใครๆก็ทำครอบแก้วนะคะ สงสัยไหมคะว่าครอบแก้วมันมีประโยชน์อะไรบ้างค่ะ ในทางแพทย์แผนจีนนะคะ ครอบแก้วก็ช่วยขับพิษหรือว่าดูดพิษ ชื้นหรือว่าพิษเย็นที่มันสะสมอยู่ในร่างกายของเราค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นค่ะ เมื่อเลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นเนาะ อาการปวดก็จะลดลงค่ะ เช่นเดียวกับในทางวิทยาศาสตร์นะคะ งานวิจัยเขาก็บอกว่าการครอบแก้วค่ะ ช่วยเพิ่มระบบการไหลเวียนของเลือดค่ะ กระตุ้นภูมิต้านทานค่ะ ทำให้ระบบเมตาบอลิซึมของเราดีขึ้นค่ะ ช่วยลดการอักเสบด้วยนะคะ นักวิทยาศาสตร์เขาค้นพบนะคะว่าการที่ผิวหนังของเราโดนกระตุ้นค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมในร่างกายนะคะ ร่างกายหรือว่าเซลล์เนี่ยค่ะ ก็จะส่งสัญญาณต่างๆออกไปค่ะ ไปกระตุ้นระบบน้ำเหลืองนะคะ ระบบประสาท แล้วก็ระบบภูมิคุ้มกันค่ะ เหมือนไปสั่งการให้ร่างกายทำงานแล้วก็ปรับสมดุลค่ะ คล้ายๆกับเวลาเราไปออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อแข็งแรงเนาะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ โดยทั่วไปนะคะ เราก็จะครอบแก้วบริเวณหลังค่ะ หรือว่าคอบ่าไหล่ที่เราปวดนะคะ ในโรงพยาบาลที่เซี่ยงไฮ้อะค่ะ คนที่เป็นอัมพาตใบหน้าที่มีปากหรือว่าตาเบี้ยวนะคะ ก็สามารถใช้การครอบแก้วช่วยด้วยได้ค่ะ การครอบแก้วก็มีทั้งแบบที่ใช้แก้วนะคะ แบบที่สูบลมก็มีค่ะ หรือว่าการครอบแก้วแบบปล่อยเลือดค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของแพทย์นะคะ การครอบแก้วมักจะทำร่วมกับการฝังเข็มค่ะ โดยสังเกตได้นะคะว่าจุดไหนที่สีเข้มค่ะ แปลว่าข้างในเนี่ยค่ะ เลือดมันจะไหลเวียนได้ไม่ค่อยดี เราก็จะใช้การฝังเข็มช่วยด้วยค่ะ สำหรับใครที่สนใจอยากทำฝังเข็มครอบแก้วก็ติดต่อหมอแกล้วได้เลยนะคะ